สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาพบกับผมเบส DCAR ครับ
ผมมาร์ค DCAR ครับ
ครับ วันนี้เช่นเคยนำรถมาขาย
เคย ใช่ครับ
Honda Freed 2014 แอร์หลัง
10
3 จอ
3จอด้วย
ยังไม่พอสี limited
สี limited เต็ด
เต็ด
เต็ดเต็ด
สมองชอบคิดแต่เรื่องนั้นอย่างเดียวเลย สี limited สี limited มันเป็นยังไง
สี limited ครับ
มันออกยังไงบ้าง แนะนำหน่อย
มันจะออกดำๆม่วงๆน้ำตาลน้ำตาลพี่ ถ้าออกแดดก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง อยู่ในร่มก็
ดำ
ดำ
ถ้าสลัวสลัว
สีเหลือบๆม่วงๆหน่อย
เหลือบเหลือบม่วงๆหน่อย ก็คือ limited เนี่ยจะทำออกมา1,000คัน
ใช่ครับ
จะเริ่มตั้งแต่ปี 13 เป็นตัว Minor Change แล้วก็ตัวแอร์หลังรวมกันอยู่ใน1,000คันนี้
ใช่ครับพี่ ใช่ครับผม
ก็จะมีจำนวนจำกัดไว้ง่ายๆเพราะว่าแอร์หลังยิ่งออกมาทีหลังสีนี้ก็จะยิ่งน้อยกว่าตัว Minor ตามสูตรครับ
ใช่พี่ สีนี้ยิ่งน้อยลง จัดทรงล้อให้ครบพี่
คันนี้มากับล้อ RE 30นะครับ แต่ถ้าไม่ชอบล้อลายนี้ ร้านเราเปลี่ยนลายได้
เปลี่ยนได้
TE CE RE เอาลายยอดฮิต
RE ใช่ใช่
มีล้อไว้เลย เบิกล้อไว้เลย
เบิกล้อไว้เลย
ยางใหม่นะครับ
ใช่ครับผม
ครับตัวแอร์หลังก็จะเป็นพวกไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวจะเป็นอยู่ตรงกระจกแล้ว
พาดูด้านในก่อนเลยดีกว่า
ได้ครับพี่
แอร์หลังเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าเบาะหนังสีเบจเนี่ยมันจะมีเฉพาะในตัวท็อปของ Minor Change ก็คือ 2013 ถึงจะเป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้นอกนั้นจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเบาะผ้า
13 ใช่ครับพี่ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ที่เราเห็นกัน
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นหนังดำมั่งหนังน้ำตาลมั่งส่วนใหญ่ก็จะหุ้มใหม่
ส่วนใหญ่ ใช่ครับหุ้มใหม่
แต่ถ้าเป็นเบาะแบบนี้ก็จะมี 13 ตัวท็อป แต่ส่วนแอร์หลังเนี่ยเป็นแบบนี้ทุกคันไม่ว่าจะท็อปรองท็อป
เป็นแบบนี้ หรือไม่ท็อป ใช่ครับพี่
แต่มาในส่วนของคันนี้เป็นแอร์หลังท็อป
แอร์หลังท็อปครับ
หรือเรียกว่า
แอร์หลัง3จอ
มีอะไรบ้างแอร์หลัง 3 จอ
ก็มีจอแล้วก็มีแอร์
เออว่ะถูกของมึงเนาะ
ถูกไหมเออ
ผมถามไม่ดีหรือมันตอบกวนตีนวะนะ
ถ้าตัวท็อป detail ก็ลึกๆก็จะเป็นพวกพวงมาลัย multifunction ครับ จะมีจอกลางจอหน้าที่ติดเดิมจากโรงงานมา
ก็คือว่าตัวท็อปเนี่ยจะมี multifunction จะมีจอมาจากศูนย์ มีกล้องถอย
ใช่
แล้วก็มีจอหัวหมอนอีก
ใช่ครับ
2 ตัว
ใช่ครับพี่
เขาเรียกถึงเรียกว่าแอร์หลัง 3 จอ
ใช่ครับผม
คันนี้ก็วิ่งมาไม่เยอะครับ ประมาณแสนนิดๆ150,000นะครับแอร์ก็เป็นออโต้เหมือนตัวรองท็อปทั่วไปนะครับประตูไฟฟ้าสไลด์2ฝั่งเบรกมืออยู่ที่ขา
150,000 ตัวรองท็อปทั่วไป สั่ง
ก็ Freed พูดย้ำอีกทีนึงเผื่อใครมาดูคลิปใหม่ๆ Freed เปิดประตูได้ 3 ที่นะครับคอนโซลเปิดปิดได้แบบนี้
ครับผม ใช่ครับ หรือจะ
แล้วก็ที่ตัวประตูเองไหนโยกโชว์หน่อยมาโยกที่ประตู
ที่ประตู
โยกดีว่ะประตูตัวนี้ไม่ใช่โยกประตูดิ
<laughs> เอายกประตู แล้วก็
แล้วก็ที่รีโมท
ที่รีโมทครับ
รีโมทเนี่ยผมเจอแบบจังๆเลยบ่อยน้องเบสคะรีโมทใช้ไม่ได้กดเปิดประตูไม่ได้กดค้างครับพี่
กดค้าง
กดค้างนะครับเดี๋ยวกล้องแพนนิ่งผมลืมกดค้างนะ
ใช่ครับ
กดค้างถ้าจะกดเงี้ย
กดทีเดียวมันไม่ติด
ไม่ติด ใช่พอกดค้าง นี่กดค้างถึงติดโอเคมาด้านท้ายบ้าง
ใช่ครับพี่
Freed Minor Change แอร์หลังเป็นแบบไหนบ้างครับ
เป็นคล้ายๆกับปี 13 ที่เป็นตัว Minor Change แล้วพี่ไฟก็จะเป็นตัว
ครับ
C
C
ใช่ครับคาดเอวยาว
ถามว่าทำไมเราจะต้องพูดแบบนี้ทุกคลิปบางท่านไม่ได้ดูคลิปเก่าๆเพิ่งมาดูคลิปนี้เราก็ต้องอธิบายหน่อยถ้าตัวเก่าเป็นแบบตัว
ใช่ครับ
E ก่อน Minor นะครับตัวคาดเอวหลังก็จะ
ใช่ครับพี่ สั้น
สั้นลงในเรื่องของการชนไม่มีแน่นอนคันนี้สวยอย่างที่รู้ Freed เป็นรถ7ที่นั่ง
ใช่ครับ
สะดวกสบายบางท่านไม่ใช้เบาะแถวนี้ถอดออกได้เลยน็อต2ตัวขนมอไซค์ขนอะไรก็ว่าไป
ขนอะไรก็ได้
ถอดออกได้ครับแต่ถ้าใช้แล้วจะขนของก็แค่พับขึ้น
พับขึ้น
แบบ Fortuner นั่นเองนะครับโอเคโดยรวมแล้วสวยๆแน่นอนรถเราก็เดี๋ยวไปดูในห้องเครื่องกันบ้างว่าเป็นยังไง
ใช่ครับพี่เอาดู ครับผม ได้ครับไป
ไปครับคันนี้ก็เรื่องการชนหนัก
ไม่มีแน่นอน
ไม่มีอยู่แล้วถ้ามีคันไหนชนหนักเราไม่ซื้อ
ใช่ครับพี่
คันไหนชนเบาอะไรคานเงาเราแจ้งแต่ไม่มีตัวถังแบบยุบเยอะๆไม่มีแน่นอนนะครับ
เราแจ้ง บี้มาเลยไม่มีครับเราไม่ซื้อ
โอเคอธิบายหน่อย Freed เป็นยังไง
ครับผมคันนี้ก็เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีครับของฟีดจะเป็นเครื่องเดียวแจ๊สซิตี้เกียร์เดียวกันใช่ครับพี่
ครับผม เกียร์เดียวกับแจ๊สซิตี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องอะไหล่ Freed ออกมาแล้วหลายปีกลัวขับไปจะไม่มีอะไหล่อะไรยังไงเบิกศูนย์เข้าศูนย์ได้ตลอดแล้วเครื่องตัวนี้ก็อย่างที่รู้ๆเยอะและเหนียวและทน
ไม่มีอะไร ใช่ครับ เหนียวเหนียว ใช่ครับพี่
นะครับส่วนเรื่องอะไหล่เบิกได้หมดไม่ว่าจะเป็นอะไหล่เดิมอะไหล่แต่งยังมีหมดนะครับอะไหล่แต่งก็มีคนนำเข้าเยอะแยะ
ทุกอย่าง ใช่ครับ ใช่
เขานำเข้าเดิมๆมาด้วยแถมก็ยังเบิกศูนย์ได้อยู่ปกตินะครับไม่ต้องกังวลเรื่องอะไหล่เลย
ใช่ครับ เบิกศูนย์ได้ ใช่ครับผม
นะครับ Freed 2014 สี limited แบบนี้แอร์หลัง3จอที่เขาหากันเขาพูดกันเราขายอยู่เท่าไหร่ครับ
569,000 บาทครับพี่
569,000 บาทจัดส่งลงล้อให้พร้อมแบบนี้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย
ใช่ครับ พร้อม ใช่ครับ
ผ่อนสบายๆประมาณ
หมื่นพัน
หมื่นพันนะครับ6 ปีเครดิตดีมาว่ากันอาจจะผ่อนถูกลงกว่านี้อีก
ประมาณครับใช่ ใช่ครับพี่
โอเคครับถ้าชอบคันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรืออยากได้รายละเอียดอะไรทัก inbox มาเลย
ทัก inbox มาเลย
ไวกว่าแน่นอนหรือโทรได้เลยเดี๋ยวทางเราส่งรายละเอียดให้เลยนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
งั้นวันนี้พวกเรา2คนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ